เฮ้ยหนุ่มหน้าใหม่ของเรา โอ้โหได้เหยื่อแล้ว สวย ยิงดิ ยิงต่อดิโอ้โหไม่นะ ไง ยินดีต้อนรับกลับมาคิดว่าปืนตั้งยิง auto อยู่หรอ ผมอะยังจำวันเก่าๆได้ดีอยู่เลย ป่านนี้คุณควรแต่งปืนให้เทพได้แล้วล่ะ เรามาดูโหมดการยิงต่างๆ เพื่อคุณจะได้ยิงเทพๆ ปืนแต่ละชนิดมีโหมดการยิงที่แตกต่างกัน ส่วนมากจะตั้งค่าอัตโนมัติไว้ที่โหมดซิงเกิล แต่คุณสามารถปรับได้ง่ายๆ แค่กดเปลี่ยนโหมดการยิง หรือถ้าคุณต้องการให้ปืนเล่นที่ Full Auto สามารถปรับตั้งค่าใน Setting ได้ การเล็งปืนมีทั้งหมด 3 รูปแบบ แบบแรกคือ Hip Fire คล่องแคล่วแต่ไม่แม่นยำ แบบ 2 คือ Soft Aim จังหวะอาจจะช้ากว่าหน่อยแต่ควบคุมได้ง่าย และแบบสุดท้าย Full ADS รูปแบบนี้ให้ความแม่นยำสูงสุด แต่จะ limit ความคล่องตัวและการมองเห็น ปืนทุกชนิดมีรูปแบบการยิงและการเล็งที่ต่างกัน ดังนั้นลองให้คุ้นเคยที่โหมด Training ท่องให้ขึ้นใจ และนายจะยิงได้อย่างเทพเลย พอคุณฝึกแล้วจะได้ไม่กลายเป็นกล่อง แล้วไปหน้าล็อบบี้บ่อยๆยังไงล่ะ <laughs> คุณถูกกลางแล้วล่ะ รีบคว้าระเบิดควันและเผ่นดีกว่าพวก ประจวบเหมาะพอดีเลย ผมกำลังจะอธิบายเรื่องระเบิดให้คุณฟังพอดี คุณเคยวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยคุณในสถานการณ์จนตรอกไหมล่ะ ระเบิด decoy อาจจะเป็นทางออกเดียวของคุณ โยนเลย เพื่อดึงดูดความสนใจของศัตรูและรีบเผ่นซะ ระเบิดควันไม่ได้ใช้เพื่อหลบหนีอย่างเดียว ยังสามารถใช้เพื่อป้องกันและเข้าไปช่วยชุบเพื่อนที่ล้มได้ แต่ระวังไว้หน่อยเพราะศัตรูก็สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้เหมือนกัน ระเบิดเนี่ยมีไว้ตู้ ใช้เวลา 5 วินาทีก่อนจะระเบิด คุณลองซ้อมนับไว้ก็ดี ก่อนที่จะแจกใคร พวกมันไม่ให้คุณเข้าไปรุมยำใช่ไหมงั้นก็เบิกทางด้วยระเบิดแฟลชและเข้าไปยำให้แซ่บเลย ถ้าพวกมันไม่ให้เข้าก็ไล่ออกมาคว้าระเบิดบูโซระเบิดไฟเข้าไปซิหรือถ้าต้องการให้พวกมันเผ่นแดบก็เขวี้ยงระเบิดC4ไปเลย รับรองกระเจิงแน่ ไม่ก็เป็นกอง